ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ ใครที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้รับชมคลิปต่อๆไปนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาหา เอ้ยไม่ใช่ วันนี้ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับ คือเราทำยังไงถึงจะได้ Robux เยอะๆนะครับ อันนี้คือทางลัดในการสร้าง map แน่นอนนะครับผม ใครที่สร้าง map เก่งๆ ไม่เก่งก็ตามเนี่ย ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ไปดูวิธีใน YouTube นะว่าสร้าง game pass ยังไง สร้างเซิร์ฟเวอร์ VIP ยังไงนะ <coughs> ทำยังไงถึงจะได้ Robux เยอะนะครับ มีประมาณ 5 อันดับหรือไม่ก็ 4 อันดับนี่นะที่ผมจัดมาหาไว้นะ อันดับแรกเลยครับผม ถ้าอยากจะมี Robux เยอะเนี่ย คุณควรจะทำยังไง ก็คือ 1 เลย <coughs> สร้างพวก map obby ถ้าทำได้ก็ทำนะ แต่พวก map scam อะไรเงี้ยอย่าไปทำเลยนะ มันจะแบบมันไม่สุจริตเท่าไหร่ มันดูทุจริตเกิน แบบ obby ก็แบบทำ game pass อย่างเงี้ย ทำ game pass ยังไง ที่มันสามารถชนะ obby ได้ง่ายๆ แล้วก็ทำราคาให้ตอนแรกๆเราต้องเอาราคาให้มันน้อยๆ อย่างเช่น 10 Robux อะไรอย่างนี้ ถ้าเราเอาตอนแรกๆเนี่ยเป็นโอ้โห500 Robux 1,000 Robux เนี่ย แค่ของชิ้นเดียวมันมีคนซื้อนะ มันจะมีโอกาสที่จะมีคนซื้อน้อยนะครับ คุณลองคิดดูอะตั้งราคาน้อยๆกับมีคนซื้อเยอะ ตั้งราคาเยอะๆ แต่ว่ามีคนซื้อน้อยนะ ผมจะเลือกอันแรกเลย เพราะว่ามันคือแนวทางที่เราจะได้ Robux ได้ง่ายๆครับผม แล้วมันก็จะสุจริตด้วย มันไม่ทุจริต มันไม่ดูเลวเกินไปนะ <coughs> อันดับ2ครับผม สร้าง game pass แบบพวกคูณ2ครับผม ยังไงคูณ2ก็แบบคูณ2 25 Robux 25 Robux เวลาในการใช้คูณ2ก็ประมาณ 20 กว่านาทีอย่างเงี้ยเนี่ยครับ มันจะคือความคุ้มค่าสำหรับ ยังไงล่ะ คือเอาง่ายๆ คือมันเป็นแนวทางที่เราจะได้ Robux เยอะนะ เนี่ยแหละครับ ราคายิ่งน้อยตั้งแต่แรกอ่ะ มันจะมีคนซื้อเยอะ แล้วพอมันมีคนซื้อเยอะไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆตั้งราคาสูงขึ้น อย่างนี้ คือมันก็จะเป็นแนวทางที่เราจะได้ Robux ราคาสูง ไม่สิเราได้ Robux เยอะอยู่พอสมควร <coughs> ต่อไปเนี่ย ให้อันดับ3เนี่ย <coughs> ให้คนดูเนี่ย สร้างเซิร์ฟ VIP สำหรับคนเล่นเนี่ย ยังไง ถึงจะได้ Robux เยอะ อันนี้ผมแนะนำคือให้สร้างแบบเอาแบบ 200 Robux นะ แต่ถ้าเป็นเกมแบบเกมไม่ค่อยดีก็จะเอาประมาณ 50 Robux 30 วัน 20 วัน อย่างงี้นะ ก็ลองดูคนสร้างเกมแต่ละ map นี้ โอ้โห คือบางคนนี่ก็แบบสร้างรีบสร้างไง แล้วไม่สนใจว่าจะเอา Robux ไหม ก็เหมือนผมนี่แหละ ผมสร้างแล้วไม่เอา Robux นะ คือสร้าง game pass ไปมันก็ไม่มีใครซื้อนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะ สร้างเซิร์ฟ VIP ยังไง ก็แบบสร้างดูเอาทาง YouTube แล้วกันเนาะ ไปหาดูเอา พอเราทำได้ปุ๊บ เราก็ตั้งราคาไว้ 200 map ดีก็ 200 หน่อย map พอปานกลาง พอเล่นได้พอปานกลาง อย่างเงี้ย ก็เอา 50 อย่างเงี้ย 50 Robux อะไรอย่างเงี้ย 50 Robux 20 วัน 10 วัน 200 Robux 30 วัน อย่างเงี้ย แล้วพอคนมันเล่นเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะมีคนซื้อเยอะขึ้น พอมีคนซื้อเยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะได้ Robux เยอะขึ้นเหมือนกัน ซึ่งถ้ามีคนซื้อ 200 ซื้อ 200 Robux เซิร์ฟ VIP เราจะไม่ได้ 200 เป๊ะๆนะฮะ เหมือน Roblox มันจะเก็บภาษีอ่ะ เหมือนเก็บภาษีนิดๆหน่อยๆ Roblox เอาไปประมาณ 50 20 3 บ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับขายเสื้อแหละครับนะ ก็อันดับ4ครับผม คือการขายเสื้อครับผม คือถ้าเราจะขายเสื้อให้มันได้กำไรสูงๆเนี่ย ต้องทำยังไง คือถ้าสร้างเสื้อสวยๆอย่างเงี้ย พวกเสื้อสวยๆก็แบบเสื้อที่ไม่ใช่แบบพวกยังไง พวกที่ผมลงคลิปไปแต่ก่อนนู้นน่ะ เป็นเสื้อดีๆ ไม่ใช่เสื้อก๊อปอย่างเงี้ย เสื้อที่แบบแปลกแนว แปลกแนวแต่ไม่ใช่ว่าแปลกแนวจนแบบมันผิด มันไม่ใช่ มันดูแปลกเกินอ่ะ ไม่ใช่นะ เหมือนกันครับผม มีคนซื้อ 5 Robux อย่างเงี้ย มีคนซื้อ 5 Robux เราก็ไม่ได้ 5 Robux เป๊ะๆนะ เราจะได้เพียงแค่ 3 Robux นะ อีก 2 Robux ไปอยู่ไหน ไปอยู่ที่ Roblox นะ นี่แหละครับว่า ถ้าคุณทำหมดทั้ง4ข้อเนี้ย บอกเลยว่าคุณอาจจะมีเงินเยอะก็คือเงิน Robux เนี่ย ในเกมอาจจะเยอะขึ้นก็ได้ครับผม นะ แต่ถ้าฉันไม่ถนัดสร้างเสื้อ ทำในโทรศัพท์มันก็สร้างไม่ได้บางทีนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่าแต่ผมใช้คอมเยอะนะ สมมุติว่าฉันสร้างเสื้อไม่ได้ฉันสร้างไม่เก่ง คือยังไงอ่ะ มันไม่มีไอเดียจะคิดเลยว่ามันทำยังไงก็ สร้างแมปดูนะ ลองสร้างแมปดู นะ ถ้าเราสร้างแมปแบบพวก ไม่มีสคริปต์เลยโอ้โห คือแบบ อันนั้นน่ะมันจะ ยังไงล่ะ แบบพวกสร้างที่ไม่มีสคริปต์เนี่ยแล้วเราไม่ได้ใช้สคริปต์เนี่ยแล้วคือเราสร้างเล่นๆเนี่ย มันก็รุ่งเหมือนกันนะแต่ว่า ผมแนะนำครับความรู้เนี่ยมันจะแลกกับเงินได้ครับผม นะ เอาความรู้เนี่ยเยอะๆเนี่ยสูงๆไปสร้าง map เนี่ยอย่างเช่น map Adopt Me เอาหนึ่ง map แล้วกันนะ Adopt Me อย่างเงี้ย นะ เขาใช้ ความคิดของเขาแล้วก็ใช้ ความคิดที่เขาเรียนมานะ ความรู้ที่เขาได้เรียนมา นะเขาก็มาใช้เอามาสร้างนะจนได้เงินมหาศาลได้เงิน Robux นะ ก็ถ้าใครอยากได้ Robux ครับมีวิธีแค่นี้นะ อ๋อแล้วก็อันดับที่5เนาะ สำหรับอันนี้ดูน่าจะไม่น่าจะเป็นหาเงินเท่าไหร่ มันจะเป็นขายคืนอ่ะขายของคืนขายของกลับเพื่อเอาเงิน Robux กลับ อ่ะหมายความว่ายังไงอย่างเช่นคุณได้สินค้า คุณไปซื้อของ Limited U มาอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ชอบมันอย่างเงี้ยคุณก็ขายกลับได้ครับผม แต่ว่าผมแนะนำนะให้ตั้งราคาที่มัน ลดลงมาหน่อยนึงครึ่งหนึ่งก็ได้อะ เพราะว่าลองคิดดูสิถ้าราคายิ่งสูงมันก็ไม่มีคนซื้อแน่นอนนะ ส่วนน้อยครับ 0.1% แน่นอนครับที่จะมีคนซื้อของราคาสูงๆอย่างเช่นของราคาโอ้โห9999ล้านอะไรนั่นน่ะ ไม่รู้เพื่ออะไรนะ แนะนำครับอย่างเช่นของราคา 30,000 อย่างเงี้ยเราก็ลดเหลือสักประมาณ 29,000 อะไรอย่างนี้ ลดไปหน่อยก็ไม่เสียหายนะ ถ้าใครเข้าใจคลิปนี้หรือชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับย้ำกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ยังท้ายคลิปเลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะ สวัสดีครับ